น่ารักจริงๆนะครับ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันหมาหรือมันหมูนะครับเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย เต็มที่แล้ว
ก็เพราะด้วยน่ารักจริงๆ
น้องหมาของฉันน่ารักน้องหมาของฉันน่ากอดฉันรักของฉันตลอดมันช่างน่ากอดน่ารักจริงจริง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ขอที่ซ้อนด้วย
เสืออยู่ที่จอให้เฮียเลย ฮะ โอ้โหไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
เออไม่ใช่ว่าผมไอ้แม่ไม่ทันหยิบแล้ว
โอ้ย เดี๋ยว แล้วหยิบ อึ๊บเรียบร้อยนะครับ เนี่ย เดี๋ยว อึ๊บ
ถือว่าแข่งนะพี่ดัก
แข็ง อึ๊บ โอ้ย อันนี้ฝีมือนะครับผม4แต้ม บังบูด1แต้มนะครับ เอ้ย ระวังขาดเหรอ ขาด พอดีเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้เราขอเจ้าของฟาร์มเขาแล้ว
เหลือเท่าหน้า
นู่นอยู่ข้างล่างนู่น <laughs> ขอแล้วกันนะ
แดงกว่านี้อ่อนกว่านี้
เอาเดิมมั้ง เป็นโลแล้วเนาะโอเค สภาพอาจจะไม่สวยแต่เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
สุดยอด
ครับ โอ้โหจะพูดอะไรวะนะโคตรชันนะเนี่ย อ้าวติดเหรอ เอ้า
อ้าว อ้าว
ไม่รู้ว่าติดตั้งเมื่อไหร่อ่ะ
อ้าว
น่าจะใช่แหละเพราะว่าไอ้
ผมดูแล้วตะเพียนตรงเนี้ย
ตะเพียนหมดใช่ไหม ตะเพียนไอ้ตะภาคหน้าจะมนๆนะหน้าจะไม่แหลม หน้าแบบว่า ทู่ๆอ่ะ เนี่ยเนาะโดนแบบงง
นะครับท่านผู้ชมครับ
งงง
เฮีย
ใช่ป่ะ
ก้มแล้ว
ว้ายทำไมไวจัง สู้ที่ผ่ายตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก โอเค นี่นะครับตัวที่3คนเดียวแล้วนะครับแพทริก
ยอดจริงๆอาจารย์
ไม่ได้คุยเท่าไหร่อ่ะ อุ้ยโอ้ย
Oh my god
หักเกือบ
จะย้ายไปนู่นเฮียไปทำรังกูแตกอีก
ออกไหมออกแล้ว มันสุดยอดมนุษย์ ยิ่งกว่าแฮตทริกอีกอะไว้ง่ายเหอะ
เออแค่นี้โอเคนะไปจบ
อยู่ข้างใบไม้
เดี๋ยวเล่นซะหน่อยเล่นซะหน่อย
เดินไปไม่เห็น
อันนี้เป็นดวงนะครับ
อะไร
บอกหวยเลยนะ3 9 8ซัดเด้อ หรือใครจะแทง100ก็ได้นะไม่ว่าเจอมา เอ้า โชเป็นยังไงล่ะสุดปิดท้ายทุยสัตว์
น่ารักจริงๆนะครับ
ตอนใครทำ แล้วเจ้า
ตัว
อายทำไมโอ้ไส้แตกเลย โธ่ไอ้ไงน้องกูยังได้
น่าคุยที่ผายเลยตัว
มับ แน่อันนี้ก็เก็บความรู้นะครับนี่ อันนี้สมาชิกนะครับขอชื่อว่าจอนนี่นะครับนี่
อะไรอีกวะเนี่ย
ก็คือมันเป็นเขียดบัวนะครับมันก็กินได้นะครับแต่อันเนี้ย เจ้าประจำเขาเป็นเจ้าถิ่นที่นี่นะครับโอเคครับเอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับบ๊ายบายจอนนี่ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ 5:30 นะครับ คืนนี้ก็ว่า ได้มีโอกาสนัดน้องๆนะครับ ว่าจะไปที่ ห้วยมหาดนะครับ ก็พอดีว่า ได้อ่านคอมเมนต์มานานแล้วล่ะครับ เรื่องนี้ก็ น่าจะ3 ปีกว่านะครับ ก็เลย มาตอบให้มันหายข้องใจกันไปเลยนะครับว่า หลายๆคอมเมนต์ถ้าเป็นคอมเมนต์ที่ดีอ่ะผมรับฟังนะครับ แต่ถ้าว่ามันเป็นไอ้ คอมเมนต์ที่มันกวนตีนแล้วก็ คุณเจอกวนตีนกลับแน่นอนนะครับ ผมไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เพราะก็บอกแล้วนะครับว่าผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะ ผมทำเพราะว่าผมมีความสุข นะครับ ความสุขในการทำคลิป ความสุขในการตกปลา นะครับ ก็ได้บอกไปสำหรับหัวข้อเนี้ย3 ปีมาแล้วไอ้เรื่องของ ผลเสียการใช้ตะกร้อตะข่าย นะครับ มันมีผลอย่างแน่นอนนะครับ คอมเมนต์ล่าสุดนี้รู้สึกจะไล่ให้ผมไป ทำบ่อตกปลาเองนะครับ โอ้ยถ้ามีตังค์ผมทำเองอยู่แล้วล่ะครับ แต่ผมหมายถึงว่า บ่อที่เป็นสาธารณะ หรือว่าอ่างเก็บน้ำ สิทธิ์ทุกคนใช้มีสิทธิ์ แต่ผมถามกลับไปนะครับว่า หากคุณเป็นเจ้าของท่าเอง ไปเสียตังค์อ่อยเองลำกระสอบละ300กว่าบาทจนกว่าปลามันจะเข้า เกิดวันหนึ่งมีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้นะครับ มันมาวางข่าย มันมาทอดแห หรือว่า เข้ามาตกปลาแล้วใช้ตะกร้อตะข่าย นะครับ ก็ลอง นึกถึง คนที่เป็นเจ้าของท่าดูสิครับ ผมเรียกว่าคนหาปลานะครับ ไม่ใช่นักตกปลา นักตกปลาที่จริงมันต้องสมศักดิ์ศรี นะครับ ก็คือการใช้เบ็ด ในการตก นะครับ ก็เรียกว่าถึงจะเป็นนักตกปลาตัวจริงนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่นำมาเสริม ตะกร้อตะข่ายนี่ผมเคยลองไปเดินแถวแถวร้านเบ็ดแถวบ้านเนี่ย มีทุกเบอร์แล้วนะครับ เรียกว่ามันเก็บจนกระทั่งว่าปลาซิวอะนะครับ ปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับ มีความสำคัญก็คือ1มันก็เป็นเหยื่อ แล้วก็ รักษาระบบนิเวศของน้ำ อธิบายให้เข้าใจ อย่าเป็นแค่นักเลงคีย์บอร์ด เนาะ นะครับ แล้วก็เข้าไปดูแล้วแหละมันก็ไม่มีส้นตีนอะไรลงในห้องของมันเลยนะครับไม่เคยทำคลิป ก็ประมาณว่าเป็นแค่เกรียนคีย์บอร์ดธรรมดาธรรมดาก็ไม่ได้ถือสาอะไรอ่ะ แต่ถ้าตัวจริงอยากเจอของจริงมาได้นะ รออยู่รออยู่ตลาดชัด pawai เจอกูไม่ง่ายหรอก ไม่ยากเลยเจอกูเนี่ยถามปุ๊บก็เจอปั๊บ อยากเจอของจริงอ่ะเป็นยังไง นะครับแค่วันๆก็ปวดหัวกับที่บ้านจน เรียกว่าไม่มีเวลาไปตกแล้วนะครับตกก็ตกเฉพาะภาคไหน นะครับแล้วก็เบื่อไอ้มากๆเลยคำว่าอยู่ไปวันๆ ไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะผมได้ยินจากที่บ้านนะ อยู่ไปวันๆไม่ได้คิดจะทำอะไร จะให้กูทำอะไรล่ะครับ ก็ดูแลอยู่เนี่ย เนาะ อยู่ไปวันๆหรือมึงจะให้กูอยู่ไปวันสองวันหรือว่าอยู่ไปปีสองปี เนาะ มีปัญหาอะไรไหมครับ ถ้ามีปัญหากันมากก็โทรมาเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ ไม่ได้นักเลงนะแต่อยากเจอของจริงไง แน่ปะล่ะ <laughs> พ่องตาย ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่หมายธรรมชาตินะครับตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่าๆนะครับก็ได้เดินทางมาถึงอ่างเก็บน้ำห้วยมหาดนะครับ
แล้วไงวะ
ความจริงไม่ได้อยากมาไกลนะครับแต่ว่า มันอยากมานะครับคิดถึง นะคิดถึงหมายเดิมๆบรรยากาศเดิมๆนะครับหมายนี้ก็ เรียกว่าเป็นหมายท่าทางโค้งและอย่างที่ผิดพลาดวันนี้ก็คือว่า ผมลืมนำข้าวมาให้ไอ้2ตัวนะครับ แต่เขาก็ยังจำผมได้แล้วก็ ยังเฝ้าอยู่ที่ท่านี้ นะครับก็เป็นสุนัขสีขาว2ตัว หากเกิดมาที่ห้วยมหาด มีจิตศรัทธาและใจบุญก็ ซื้ออาหารเม็ดไปฝากไว้ที่ป้อมยามได้นะครับเขาจะได้มีกินตลอด สำหรับคนที่จะมาตก ปลาที่ห้วยมหาด โอเคครับมาดูผมตกปลาหมายธรรมชาติดีกว่านะครับ อาจจะมีพร้อม แต่ชีวิตก็ยังวุ่นวาย ยังไม่พอดี ยังไม่พอใจ ถึงไม่หนาวกายแต่หนาวใจอยู่ดี อาจจะมี น้อย แต่ไม่ขอให้มีมากมาย มีแค่พอดี มีแค่พอใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจใจที่หวังดี อุ่นใจแล้วหนาวเย็นสักแค่ไหน เมื่อมีรักอมใจจะมีอะไรอุ่นกว่านี้ อยู่ในความรัก อาจจะเหมือนว่าไม่มีใคร แต่รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจใจที่หวังดี อุ่นใจแล้วหนาวเย็นสักแค่ไหน เมื่อมีรักอมใจจะมีอะไรอุ่นกว่านี้ ก็เรียกว่ารอบดึก ที่นี่นะครับ จะมีตัวค่อนข้างที่ขนาดใหญ่นะครับเขาเรียกว่า ตะเพียน ไซส์เป็นโลมี แต่ว่า อยู่ดึกได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นนะครับ ก็เนื่องด้วยเวลาจำกัดแล้วก็ แบตเตอรี่วันนี้สำรอง power bank ไม่ได้เตรียมมานะครับ ก็ถ่ายทำได้แค่ไหนแค่นั้น มาดูกันต่อนะครับ อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจใจที่หวังดี อุ่นใจแล้วหนาวเย็นสักแค่ไหน เมื่อมีรักอมใจจะมีอะไรอุ่นกว่านี้ อยู่ในความรัก อาจจะเหมือนว่าไม่มีใคร แต่รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี มองฟ้า เมฆครึ้มสีมน รักที่ล่วงหล่น กับฝน ที่ประปราย คิดถึงวันเก่า สองเราเปียกปอนท่ามกลางสายฝน โปรยอ่อน และเธอกับฉัน สัมผัสกัน ช่วงเวลา ที่เหมือนเคยอยู่ในฝัน จ้องมองดูสายฝนพรำเลือนอยู่ กับวันที่สายไป นั่งมองดูฟ้าคิดถึงเธอ ฉันก็เอาแต่จะ cry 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 ในวันที่ฝนโปรย เมื่อมองดูฟ้า ร้องไห้ ฉันก็เอาแต่จะ cry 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 ในวันที่ฝนพรำ คือวันที่ฉัน ไม่มีเธอ อีกต่อ
ไป แต่เวลา ก็หมุนวนอยู่อย่างนั้น และใจฉันเหงาเหลือเกินทุกคราว ที่มองดูฝนพรำ ยิ่งทำให้ฉันคิดถึงเธอฉันก็เอาแต่จะ cry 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 ในวันที่ฝนโปรย เมื่อมองดูฟ้า ร้องไห้คนแก่ก็แต่เอา cry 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 ในวันที่ฝนพรำ คือวันที่ฉัน ไม่มีเธอ อีกต่อไป Cry cry ฉันแก่ก็จะ cry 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 cry.
โอเค ตุกก็คงจะต้องจากลาด้วยไอ้ตัวเนี้ย เนาะ นะครับ ไม่ว่าผมจะจากไปที่นี่นานสักเท่าไหร่นะครับเขาก็ยังไม่ลืมผม นะครับ ก็คือสาเหตุที่มาที่เนี่ย พยายามที่จะมาให้ได้นะครับ ก็เพราะไอ้พวกนี้แต่วันนี้ก็คือ ไม่ได้นำข้าวมาให้เขานะครับ ถึงวันนี้จะไม่ได้ปลาเลยนะครับ แต่ว่า อย่างที่บอก มันเป็นที่โชคชะตา นะครับการที่ว่าเรา จะได้พบ ใครสักคนหนึ่ง หรือว่าเราจะได้ อุปการะสัตว์สักตัวหนึ่ง มันคือโชคชะตา นะครับแล้วเราก็ จะต้องอยู่กับมันไป ไม่ว่าความรับผิดชอบ จะหนักหนาสาหัสสากรรจ์ขนาดไหนนะครับ เพราะผมเชื่อว่า มันไม่มีใครหรอกครับ ที่ว่าจะตกต่ำ ไปทั้งชาตินะครับ ขอเพียง ยึดมั่นในความดี และหมั่นทำความดี นะครับ ใครไม่เห็นเราเห็นใครไม่รู้เรารู้ว่า เราเป็นคนแบบไหน เป็นคนดีหรือว่าคนเลว นะครับ การเดินทางวันนี้ก็คงจะสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ